ทุกคนเดี๋ยวจะไปกินข้าวขาหมูอร่อยอร่อยลดาวัลย์ขาหมูแต่เราเดินมาจากเบเวอรี่ฮิลต้องนึกถึงวัดที่สวยๆนี่คือวัดพุทธนิมิตมงพระพุทธนิมิตมงคลใช่ไหมเรียกผิดเรียกถูกพุทธะเหรอพุทธนิมิตมงคลไหม ใช่ไหม ไม่รู้แหละอยู่ใกล้ๆทางขึ้น ที่จะขึ้นไปวัดคีรีวงศ์อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ ต้องเดินไปอีกหาวัดคีรีวงศ์เนี่ยทุกคนวัดคีรีวงศ์ที่มีมหาเจดีย์พระจุฬามณีเจดีย์ชื่อยาวมากจำยากแล้วก็ นี่คือใกล้กับศาลหลักเมืองนะ เดินมาแค่นี้ก็หอบแล้วเหรอเรา มันอยู่บนภูเขาเลยนะนครสวรรค์เนี่ยถ้าเป็นฝั่งของถนนมาตุลี ว้ายรถสวยทุกคนดูสิ นี่นะครับทุกคนสวยมากมณฑป นะฮะ นี่คือตำบลปากน้ำโพนะจะว่าไปแล้วก็คือถ้าเกิดใครเดินไปอีกหน่อยหนึ่งตรงมาตุลีซอย18จะขึ้นไปวัดคีรีวงศ์สวยมาก2 กิโลแต่ต้องใช้รถขึ้นไปถ้าเดินหอบนะฮะ ใครจะไปวัดศรีอุทุมพรก็เป็นวัดอีก9ใครจะไหว้พระ9วัดนะทุกคนต้องหาดีๆวัดเยอะเหมือนกันนะ เป็นวัดที่สวยมากก็บอกว่าศรีอุทุมพรมีสถาปัตยกรรมโบสถ์ลอยฟงลอยฟ้ามณฑปศาลาทรงไทยอะไรประมาณเนี้ยเสาร้อยต้นอะไรประมาณเนี้ยฮะ ทุกคน ก็ไปได้ฮะวัดศรีอุทุมพรนะฮะเขาบอกว่าอยู่แถว ตำบลหนองกรดแต่ถ้าเกิดเป็นสถานีรถไฟเขาเรียกว่าหนองปลิงใช่ไหมทุกคนตรงนั้นไกลมากทุกคนสถานีรถไฟนครสวรรค์เนี่ยอยู่นอกเมืองเป็นสิบสิบกิโลเนี่ยขึ้นเขาอีกแล้วเห็นไหม นี่คือ วัด ชื่อวัดอะไรนะพี่ ชื่อวัดอะไรนะ พุทธมงคลนิมิตรนี่ฮะ จะมีงานประจำปีด้วยนะช่วงต้นปี มีมณฑปรอยพระพุทธบาทพปรด้วยทุกคนอยู่ฝั่งนู้น โอเคอะฮะ แต่ถ้าเกิดใครจะขึ้นไปตรงนี้ฝั่งเนี้ยจะเป็นถัดไป มาตุลีซอย18 14ไม่18 14ทุกคนขึ้นไปเรื่อยๆ2 กิโลฮะแต่ถ้าขับรถไปแป๊บเดียวจะมีนักเรียนนักศึกษาขับรถนะฮะขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปชิวๆนี่คือซอยวัดพุทธ นะฮะให้ดูชัดๆวัดพุทธมงคลนิมิตรจ้ะ วัดจันเสนอ๋อสถานีรถไฟจันเสนไงเรานั่งรถไฟผ่านนี่เป็นวัดที่สวยเหมือนกันนะเป็นแบบสมัยทวาราวดีเลยนะอ๋อสถานีรถไฟจันเสนอยู่ นครสวรรค์นี่เองทุกคน อ๋อ นึกออกเลยอยู่ตำบลจันเสนอำเภอตาคลีเนี่ย นะเรากำลังวางแผนไปตาคลีอยู่พอดีเลยจะไปมะม่วงป่าไปมะม่วงป่าก็มีที่พักชื่อมะม่วงป่าชื่อแปลกเราชอบทุกคน ถ้าเกิดมานครสวรรค์ก็มีวัดเยอะวัดหนองโพอย่างเงี้ยก็สวยอยู่นะ วัดหนองโพทุกคน นะฮะ สวยงามค่ะทุกคนไปได้นะฮะวัดหนองโพแต่วัดหนองโพจะอยู่ที่ตำบลหนองโพนั่นแหละชื่อตรงกับวัดเลยนะฮะ วัดเทพนิมิตทรงธรรมก็สวยเขาบอก นะครับสวยมากมีท่งมีถ้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าจะอยู่แถวถนนสายนครสวรรค์ลาดยาวลาดยาวจะเป็นอำเภอของบ้านเกิดอาภาพรนครสวรรค์ซึ่งจะติดกับอุทัยธานีแล้วก็กำแพงเพชรหนุนทุกคน นะฮะจังหวัดนครสวรรค์ก็ติดกับจังหวัดเพื่อนบ้านหลายจังหวัด7-8 จัง7-8 อำเภอ7-8 จังหวัดเนี่ยทุกคนนะฮะวัดวรนาถบรรพตวัดเขากบอยู่ในเมืองที่เราผ่านมาก็ทางไป Beverly Hill Park ทุกคนไม่ไกลนะฮะห่างกันประมาณ1 กิโลเองเดินชมวิวได้ทุกคนจะอยู่ตำบลปากน้ำโพนี่เองฮะ เอาล่ะทุกคน พูดกันตามตรงนะใครมานครสวรรค์ต้องนึกถึงอะไรนอกจาก Beverly Hill Park นอกจากขาหมูลดาวัลย์ที่เรากำลังตามหาเพราะเขาบอกว่าอร่อยมาก มีอะไรอีกที่ดังๆ ถามจริงๆทุกคนนึกถึงอะไร ทุ่งดอกปอเทืองนี่มันอยู่ตรงไหนอะเขาบอกอุทยานสวรรค์ทุกคนรู้จักแน่นอนใช่ไหมอุทยานสวรรค์สะพานเดชาติวงศ์ประมาณนี้ทุกคนดังมาก
ซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 323
เขาบอระเพ็ด เขาหนอเขาแก้วเนี่ยทุกคนต้องมาฮะ นะฮะบึงบอระเพ็ดที่ดังมากไม่ไปไม่ได้ฮะทุกคนเราต้องหาโอกาสไปให้ได้แต่ด้วยเวลาจำกัดเนี่ยทุกคนนะฮะเราก็มาอยู่แถวๆเนี่ยฮะวัดพุทธมงคลนิมิตรนะฮะถนนสายมาตุลีทุกคนเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายดีกว่าเลี้ยวซ้ายเราก็ไปศาลหลักเมืองได้ทุกคน ทุกคนโรงเรียนนครสวรรค์จะตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฮะทุกคน มาสักการะกันทุกคนจ๋า อ๋อที่นี่เขามีอุทยานแห่งชาติแม่วงด้วยนะเลิศนะนครสวรรค์เนี่ยแล้วก็ยอดเขาโมโกโจใช่ไหมที่ดังๆอ่ะที่เขาแบบใช้เวลาเดินทางกันตั้ง5 วันกว่าจะถึงยอดที่สูงที่สุดของอุทยานแห่งชาติเขาแม่วงทุกคนสวยมากเขาบอก นี่ในหลวงร.9นะครับทุกคนมาทำพิธีเปิด ศาลหลักเมือง นะอยู่บนเขาเลยนะทุกคนเนี่ยเดินไปทางซ้ายก็เป็นเทศบาลแล้วก็ไปอีกกิโลหนึ่งก็ Beverly Hill Park ไงทุกคน ง่ายดายมากโชคดีนี่เห็นไหมเนี่ยหลังคา เหมือนกับวอชิงตันดีซีเนี่ยเป็นสำนักงานเทศบาลครับทุกคน นี่ครับทุกคนศาลหลักเมืองจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็นครสวรรค์โรงเรียนแล้วก็ตรงนี้เทศบาลลงไป เข้าไปข้างในเทศบาลจะมีทางออกไป Beverly Hill Park แต่เราจะไปนี้ค่ะ จะไปถนนมาตุลีตรงนี้อีกนี่มาตุลีรอบเลยนะทุกคน ตรงไปนี้ก็มาตุลี ไปเส้นนี้ก็มาตุลี ไปรถ ทุกคนต้องระวังมากเลยนะเนี่ย ว้าย นี่จ้าเทศบาลนะครับเดินก็ไปข้างในเนี่ยฮะก็มีทางออก ไปวัดไซใต้นมัสการหลวงพ่อโต หลวงพ่อทวดศักดิ์สิทธิ์ทุกคนเห็นไหมต้องเดินนะถึงจะรู้จักทางไม่นั้นจะหลงจะไม่รู้เลยนึกไม่ออกเลยว่านครสวรรค์เดินไปไหนได้บนเมืองสวรรค์แห่งนี้ เลิศมากดอกทองอุไรเหลืองอุไรสวย น่าจะเปลี่ยนเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดไปเลยเนาะเห็นขึ้นอยู่ทุกจังหวัดเลยอีดอกเหลืองๆเนี่ยเพียบเลย แต่ดอกไม้ประจำจังหวัดที่นครสวรรค์คือดอกอะไรคะสะเหลานะครับสะเหลาหรือว่าอินทรชิต ดอกคล้ายๆตะแบกสีม่วงๆอ่อนๆนะฮะ อันนี้ไหมอะเหมือนตะแบกนี่น่าจะเป็นดอกสะเหลานะ น่าจะเป็นต้นสะเหลาแล้วแหละ ถ้าเป็นสีม่วงอันนี้ดอกสีตรังออกดอกด้วยนะเห็นไหมมีสีม่วงด้วยนะข้างบน มีดอกประมาณ 3-4 ดอกนี่ดอกไม้จังหวัดตรังนะครับเมืองพญารัศดานุประดิษฐ์ ยางพาราต้นแรกกันตังเขามีบ่อน้ำร้อนนะแต่นครสวรรค์นี่ไม่มีนะฮะมีแต่ อุทยานแห่งชาติแม่วงมอโกโจยอดเขาที่สวยที่เขาบอกเดินทางต้องใช้เวลาทรหดมาก5 วันนะฮะกว่าจะถึงยอดที่สูงที่สุดนี่คือตัวเมืองแล้วนะฮะทุกคน นี่วัดเขากบนะฮะทุกคนจะเป็นเชิงเนินถ้าเกิดเนินอยู่ตรงนี้ลงมาก็จะเป็นเขากบ ตรงที่ราบฮะวรนาถบรรพตนั่นเองนะฮะชื่อเต็ม เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ว่าน้ำประปาเขาดื่มได้จริงไหมอยู่ด้านข้างของนครสวรรค์โรงเรียนนะฮะนี่ฮะเขาบอกว่าน้ำประปาประชาชนดื่มได้ดื่มได้จริงไหมลองหมดดูนะ ว้ายดื่มได้จริงๆด้วยทุกคน มีน้ำจริงด้วยทุกคนดื่มได้